สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่ของความสุขความรัก และความสบายใจนิชาทารอต ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับสิ่งดีๆ และยินดีต้อนรับพลังงานที่น่ารักและสบายใจนะคะ วันนี้เป็นเรื่องราวความรัก สิ่งใดคะที่ความรักของคุณ จะดึงดูด และทำให้ชีวิตของคุณได้พบโอกาสที่ดีๆ พบคนที่ใจดี ให้พี่ไพ่ทารอตสำรับนี้ส่งเรื่องราวความรักที่คุณมีอยู่ในหัวใจ เป็นพลังงานที่ผ่อนคลายสบายใจ และเป็นพลังงานที่วางใจและเชื่อมั่นในความรักของคุณนะคะ หัวใจที่ผ่อนคลายสบายสบาย ทุกๆครั้งที่เราเชื่อมั่นว่าคุณคู่ควรกับความสุขความรัก คุณคู่ควรกับเรื่องราวที่ดีๆเสมอ เก้าเหรียญคือการที่ใครคนหนึ่งกำลังมองเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณมีความสุข คุณมีความรัก คุณดูแลและใส่ใจหัวใจของตัวเองอยู่เสมอนะคะ เก้าเหรียญคือผู้ที่ มั่งคั่ง สบายใจ และมีความสุขในแบบคุณ โซ คุณ จะเป็นผู้ที่ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็เต็มไปด้วยพลังงานของความเชื่อมั่น คุณสง่างาม คุณงดงาม สวยเก่งหล่อและรวยมาก ไม่ว่าคุณจะอยู่กับใครหรือคุณจะอยู่เพียงลำพังคุณก็สามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง คุณมีทุกสิ่งและทุกสิ่งทุกอย่างดีๆก็รายล้อมอยู่รอบๆพลังงานของคุณนะคะ The Lover คือพลังงานความรักที่จะจับมือคุณไปและก้าวต่อไป ในทุกๆที่เชื่อมั่นว่า คุณคู่ควรกับความรัก คุณคู่ควรกับความสุขและคุณโชคดีเสมอ สิ่งดีๆรอคอยและเดินเคียงข้างกับคุณไปในทุกๆวันที่คุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่อคู่กับ ความรักและความโชคดีเสมอนะคะ เดินก้าวต่อไปด้วยเช้าวันใหม่กับพลังงานของความรักที่คุณมี สิ่งดีๆใดคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ให้คุณเป็นของขวัญ ให้คุณรู้ว่า คุณเป็นผู้ที่ โชคดีเสมอ คุณโชคดีทุกครั้ง และโชคดีในทุกๆวันที่คุณได้ตื่นมาและเริ่มต้นใหม่ในวันนี้ด้วยพลังใจที่ดีๆนะคะ Queen of Pentacles ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณคือพลังงานของความสุขความรักความมั่งคั่งและความงดงาม คุณมองเห็นคุณค่าในตัวเอง ราชินีของความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ คุณได้รับ ความโชคดีเสมอในทุกๆวันและในทุกๆเช้า สิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็นทำให้คุณรู้ว่าคุณ มีคุณค่าและคุณขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมี ราชินีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์พูนสุข วันนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะ อยู่ที่ไหนก็ขอให้สุขใจ อยู่ที่ไหนก็ขอให้ดึงดูดแต่ ความมั่งคั่งความร่ำรวยไหลเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอย่างไม่ขาดสายนะคะ คุณคือพลังงานของความสุขความรักความมั่งคั่งและความมั่นคงอยู่ในหัวใจของคุณ ไม่ว่าความรักของคุณ จะเป็นอย่างไรหรือเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หนึ่งสิ่งที่คุณยังคงยึดมั่นไว้อยู่เสมอ นั่นคือความรัก ในหัวใจของตัวเอง และสิ่งนี้คือสิ่งที่จะนำพาให้คุณพบกับความมั่งคั่งและความสบายใจนะคะ ห้า ไม้ คือการต่อสู้การดิ้นรน การ ที่จะต้อง เอาชนะหรือต่อสู้บางสิ่งบางอย่าง นั่นคือสิ่งที่คุณพอแล้วกับความวุ่นวาย ความสับสน ขอเพียงได้อยู่ในพื้นที่ในมุมหัวใจที่มีความสุข นั่นคือของขวัญที่คุณมีให้กับตัวเองนะคะ โลกจะวุ่นวายแค่ไหน แต่หัวใจของคุณจะยังคงมีความสุขอยู่เสมอ The Death คือการสิ้นสุด จบแล้วกับความวุ่นวาย ทุกสิ่งทุกอย่างได้เริ่มต้นใหม่ในเช้าวันนี้ ความมั่งคั่ง ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ และความรัก เริ่มต้นในทุกวันที่เราได้ตื่นขึ้นมา สิ้นสุด หนึ่งสิ่ง และสิ่งใหม่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ในเช้าวันนี้ ขอให้คุณเชื่อว่าการเริ่มต้นที่ดี เริ่มต้นจากความรู้สึกที่ดีในหัวใจของคุณนะคะ เริ่มต้นใหม่ในเช้าวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะก้าวไปสู่ สิ่งที่ดีกว่า ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงและพาตัวเอง ไปพบกับความสำเร็จ และความสบายใจเสมอนะคะ King of Knights of Swords จะพาให้คุณไปพบเจอ และเป็นพลังงานของผู้ที่มีความเชื่อมั่นและศรัทธา เจ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ทำและคุณได้สั่งสมไว้ Nine of Pentacles ขอให้รู้ว่า คุณมีความสุข คุณมีความมั่งคั่ง สิ่งที่คุณเก็บไว้อยู่ในหัวใจนั่นคือพลังงานที่คุณมีไว้อยู่เสมอนะคะ คุณคือผู้ที่เต็มไปด้วยความสุขและความสบายใจนะคะ The World จบแล้วกับทุกสิ่งทุกอย่าง พลังงานของคุณสมบูรณ์และงดงามเสมอนะคะ ไม่ว่าชีวิตจะผ่านเรื่องราวความวุ่นวายมากมายแค่ไหน ขอให้คุณรู้ว่าสุดท้ายแล้วความงดงามจะยังคงเป็นพลังงานของคุณเสมอ คุณมาที่นี่เพื่อมีความสุข คุณมาที่นี่เพื่อรู้ว่าคุณคู่ควรและคุณกำลังจะพาตัวเองก้าวไปสู่โลกใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ความสุขความรักความสมหวัง เพราะไม่ว่าเรื่องราวจะผ่านไปอย่างไร ตัวตนที่แท้จริงของคุณนั้นงดงามเสมอ คุณมีความรักที่มั่นคงและคุณมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ในทุกๆวัน คุณไม่ได้ขาดแคลนสิ่งใดเลย เพราะโลกทั้งใบได้อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ สุขสมหวังสมดังใจปรารถนา ทุกสิ่งที่คุณมีและทุกสิ่งที่คุณเป็น จะนำพาให้คุณไปอยู่ในจุดที่คุณรู้ว่าคุณคู่ควรและคุณงดงามเสมอ The High Priestess ผู้ที่มีกุญแจและผู้ที่สามารถจะนำพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอ จงเชื่อมั่นว่าคุณเป็นพลังงานที่งดงามและคุณเป็นพลังงานที่เต็มไปด้วยความสุขและความสบายใจสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณ และคุณก็กำลังจะดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆ รอรับข่าวดี รอรับเรื่องราวที่ดี ชีวิตงดงามเสมอนะคะ ขอให้รู้ว่าคุณคู่ควรที่จะมีชีวิตที่ดีในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ